ไอ้โต้ง ข้ารู้แล้วเว้ยว่าโตขึ้นน่ะข้าอยากเป็นอะไร
ไอ้บ้าเอ้ยนี่เองโตทั้งหนวดทั้งหงอกแล้วนุ้ย
เฮ้ยแต่ข้ารู้แล้วนะว่าข้าใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไร
เองจะเป็นอะไรวะ
นักขับ F1
เองจะเป็นใคร F1N1 F1N1 ไอ้บ้าเอ้ยนั่นมันไข้หวัดใหญ่
โอ้ไม่ใช่ข้าหมายความว่านักขับฟอร์มูล่าวันน่ะรู้จักเปล่า
อ๋อจะเป็นนักแข่งรถและเองมีเงินซื้อรถเหรอ
ข้าเก็บเงินมาทั้งชีวิตก็เพื่อวันนี้เลยเว้ย
มันจะพอเหรอวะเองเก็บได้เท่าไหร่อะ
สอง
2 ล้าน
ไม่ใช่
200,000มันไม่พอนะเว้ย
2,000
ไอ้บ้า 2,000 จะไปทำอะไรได้วะ
แต่ข้ามีเพื่อนทำให้นะ
ข้าเนี่ยนะ
เออดีวะนี่เองก็เอาเนี่ยอุปกรณ์ที่เหลือในอู่ของเองเนี่ยประกอบมาเป็นรถคันหนึ่ง
ด้วยงบ
2,000
ข้าขอตอบสักคำได้ไหม
เอาได้ดิครับเปลือกตาย
โจมีความฝันอยากเป็นนักแข่งรถ เก็บเงินมาได้เพียง 2,000 ก็เอามาให้เพื่อนประกอบรถแข่ง และการประกอบรถแข่งด้วยเงินเพียง 2,000 บาท ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
เอ้ยรถเสร็จหรือยังนักแข่งพร้อมแล้ว
เองเล่นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
เอ้ยโอเคสำหรับนักแข่ง F1N1 เองนะเว้ย รถเองอยู่นี่
อะไรของเองเนี่ย
เอาโห 2,000 นะได้แค่นี้ก็บุญแล้ว
เอ้ยแล้วข้าจะเอารถไปแข่งพัทยาเซอร์กิตได้ยังไง
โอ้ยก็เอาแถวนี้ circuit ไปก่อนสิวะ
รถเก่าอย่างเงี้ยแล้วข้าจะไปแข่งกับใครได้วะ
เออนี่ไงเดี๋ยวเองแซงคันนี้ไปคันแรกเลยเว้ย
คันไหนอ่ะ
เองมองต่ำสักนิดดิ
ว้ายเนี่ยนะ
เออนี่ไงเองจำไว้เลยนะเว้ยว่าเนี่ยจะเป็นคันแรกที่เองแซงเว้ย
เหรอ
เออ
อายุโทษทีรถน้ำมันแรงเว้ย
โอ้ยไอ้บ้า เฮ้ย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 รถเองแรงว่ะ เฮ้ยแรงแรงขึ้นจริงเนี่ยโอ้โหยิ่งเหยียบยิ่งแรงเนี่ยเฮ้ยไหลไปเจ๋งว่ะเจ๋งจริงว่ะเฮ้ยหรือว่าไอ้ต่างด้าวมันจะเอาอะไรแท้ใส่มันวะเนี่ย
โอ้ยสุดยอดจริงว่ะฝีมือเองเนี่ยโอ้แรงจริงๆเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไป ไม่โอ้ย เดี๋ยวโฉบซะหน่อยเดี๋ยวโฉบ หน่อย
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บ้าแกทำนั่นแกไม่เนี่ย
รถมันแรงช่วยไม่ได้โทษทีนะลุง
เฮ้ยไอ้ตลกไอ้คิงหมาเกิดยายข้าตามทันเลย
โอ้โหถ้าตามทันก็ตามมาเลย
ไอ้ตะไลไอ้บ้า ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ หยุดหยุดใครก็ได้ช่วยนาวินหน่อยช่วยด้วยช่วยไอ้หยุดหยุดได้โปรดหยุดหยุดหยุดช่วยด้วย
เดี๋ยวเลยแค่ซาเล้งจะมาเทียบอะไรกับสุดยอดรถคันนี้วะไม่มีทางตามทันหรอกเว้ย เฮ้ยมันตามมาเว้ย เฮ้ยมันตามมาได้ไงวะเนี่ยโอ้ยอย่างนี้เสียชื่อนักแข่งอย่างเราหมดได้มาเจอกัน
นี่ตามมาอีกแล้วเนี่ย นี่มันตามอีกแล้ว ไม่ได้ต้องหนีมันให้หลุดได้ต้องเจอดิฟกระชากวิญญาณ ลักษณะคันเร่งจะหลุด อะไร เบรกก็หลุดด้วย นักแข่งจะทำยังไงดี ก็ไปโรงพยาบาลสิวะ
แล้วเราจะไปยังไงอะ
ไปกับพี่ก็ได้น้อง
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับโอ้โห รถนี้เนี่ย แรงจริงๆ
อยู่แล้ว
คุณพระช่วย เกือบเอาชีวิตไปทิ้งกับรถแข่งราคา 2,000 ซะแล้ว คุณคิดว่าจะมีผู้ชายที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักแข่งรถที่งบน้อยอย่างนี้อยู่จริงไหม หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย